ครูเห็นใบที่หนูเอาไปให้หรือเปล่า
เห็นใบอะไรนะ หอมอยู่นะนี่ เอาแชมพูยี่ห้ออะไร
ผสมกับอันเนี้ย
ผสมกับใบ
แล้วใครอันนั้นให้ ใครปั่นให้
เอามือ
เอามือหยอง
ช่วยกันค่ะ
เออ เอามึงดู
ยังไม่ได้กี่ตัว
กี่คนสระนี่
สี่ค่ะ
พวกนั้นเนี่ย พวกที่อยู่ในห้องเนี่ย
มีอยู่นะคะ แต่เขาไม่มาทำ
เออ นี่ อันนี้คือทำรอบแรกเด้อ เดี๋ยวครูจะได้จดไว้ด้วย
ได้ศูนย์
หวีได้ไหมนี่
เราได้สอง ปอยขอหน่อยนะ
เราสาม
ปอย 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 นี่ไง นี่ไงปอย
เจอไหม
เจอค่ะ หลายตัวด้วย
โอ้โห เอาหวีเสนียดมาด้วย
ทำไมของเรา
นั่นไง สองครั้ง
ไอ้ปลาเรายังไม่ได้เอาให้แกเลย มีไหม พวกแกก็อาจจะมีได้นะ เออ ถ้ามีก็ได้ตัดผมนะ
พวกกองเชียร์นี่ก็จะให้สระอยู่
ตาแดง
ใช่
ใช่ เราขยี้แล้วยาสระผมมันก็เข้าตา
ใช่ ตาแดง ไม่ใช่ตาแดง
ตาแดง
ดีแล้วล่ะ จัดการเหาก่อนไปไอ้
ครูคะ ถ้ามี
คง เออ ไปกิจกรรม
คุณครูคะ พรุ่งนี้ไม่ต้องเรียนหรอคะ
พรุ่งนี้ก็นั่นแหละ ไป
ไม่ต้องเรียน
ไปฟังพระสอนพรุ่งนี้นะ
ไม่ต้องเรียน ไม่ต้อง
เออ
ไม่ต้องเอาอะไรไปเลยเหรอคะ
เอาแค่เงิน
เหาแบบตัว ถ้ามีเหาแบบตัวใหญ่ๆ แล้วมันเป็นสี
เออ เอาโทรศัพท์ไปด้วย
มันเซายาก
ได้ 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 ได้
เซายากก็ผมยาว เราไม่เอา เซายากก็เหา
เสร็จยัง
เรารอพวกแกสองคน
อุ้ย เข็มอยู่ในห้องไง เข็ม
เอามาทำไม
อยู่ไหน
เข็ม
เจอไหม
เอาไปแย่นะ
ได้สี่ตัว
ว้าด ได้สี่ตัวเลยคุณ
ตัวเล็ก
บอกแม่มันหรือลูกมัน
สองตัว ครูคะ ถ้ามีเหาตัดผมเหรอคะ
หนึ่งตัดผม สองสระผมทุกวัน
ตัดผม สระผมทุกวัน
อืม
ทุกวันนะ แต่หนูก็สระใบมะเขือ
นี่นะก็หวีออกแบบนี้แหละนี่
ไปมีไหม หาหน่อย
อืม
แต่หนูคัน แต่หนูก็หาแล้วแต่ไม่มี
ต้องใช้ใบมะเขือ
ห้องครูก็น้องอะไรนะ น้องมิวอ่ะนี่
ทำไมน้องมิวไม่มาสระคะ
นอน อันนี้ทำเป็นวันแรกเนาะ เราเนาะ ใช่ไหม ทีนี้มาดูไอ้อาทิตย์หน้าอีกเด้อ อาทิตย์หน้าตรวจดูใหม่